แล้วดูเด็กๆเร็ว เข้าไปดูลูก ดูน้องสิ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ฮะ เราลองให้มีเงินดูดิอันนี้ครั้งแรกที่มีเงินจะได้เห็นใกล้ๆ อืม เป็นไงเนี่ยนี่ลูกมีเงินนะ เอาไหม เอาไหม ฮะ เอาไหมลูกเฮ้ยกลัวกลัว กลัวทำไมอ่ะ เร็วมาเอาลูกเร็ว <laughs> ไปนั่งอยู่ นั่งแอบทำไมลูกมาเร็ว ตัวลูกเหรอ่ะเนี่ยลูกมีเงินนะ อ้าวทำไมอ่ะ มีเงิน ไปยืนแอบดู <laughs> ทำไมอ่ะเออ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 มันเป็นไงเออเออมันเป็นไงลูกนะ มาเร็วเนี่ยมาดูลูกเร็ว เร็วสิเนี่ยมีหลายตัวด้วยนะ อ้าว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 เร็วมีนาไม่อยู่แล้วมีนาไปวิ่ง มีนา โอ้ยตัวนี้แข็งแรงมากเลยตัวนี้แข็งแรงมากเลย เป็นไงเออเออเออ เร็วลูกมีเงินมาดูลูกเร็ว มีเงินมาดูลูกตัวเองแล้ว มาเร็วสิเร็วมีนายังไม่มาเลยลูก เร็วเร็วเร็วมีนาไปวิ่งอยู่เร็ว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 มาเร็ว <laughs> มีเงิน มีเงินเลย มาเร็ว มาเร็วมาใกล้ๆเร็ว ทำไมอ่ะ ออกทำไมอ่ะ ไม่ออกเนี่ยเอาลูกมาให้ดูเนี่ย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 ดูเร็วดูลูกเร็ว เอาลูกร้องแล้ว เอาเร็วสิ มีเงินเป็นอะไรใครรู้ช่วยบอกหน่อยค่ะทำไมไม่ยอมมาดูเด็กน้อยเนี่ยเต็มเลย เอาร้องจะออกจะออกมานี่เร็ว จะออก เนี่ยลูกร้องมานี่เร็ว เร็วเร็วสิ มานี่สิ เนี่ยเนี่ยร้องหาพ่อแล้วเร็ว เร็วลูกร้องหาพ่อแล้วเร็ว ตอนนี้แม่มีนาออกไปวิ่งนะคะเหลือแต่มีเงิน กับลูกๆ <laughs> มีเงินมันเป็นอะไร ทำไมอะลูกมีเงินเป็นอะไรอะลูกจะออกเลยอะ <laughs> มีเงินเป็นไรลูกไม่ไปดูลูกตัวเองอะ ฮะ เร็วที่มีนายไม่มา มาเร็ว มาดูลูกเร็ว เร็วสิ มาเร็ว เนี่ยเลยเลย เอาไหมอ่ะมีเงินวิ่งหนี <laughs> มีเงินวิ่งหนีเด็กๆเฉยเลย วิ่งหนีวิ่งหนี มีเงิน มีเงินได้ เอามาแล้วมีนามาแล้วมีนามาแล้ว เอาลูกเก็บก่อนมีนามาแล้วมีนามา ที่เดิมนะอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม ไปเลยมีนามาแล้ว อ่ะมีนาเข้าประตูมาเองด้วย มีนารีบเข้ามาดูลูกเลย
เออ
ลูกร้องนู่นน่ะ
โอ้ไม่ได้ดูลูกเลยเช้าอ่ะ
เมื่อกี้เอามีเงินเข้ามาในบ้านมาดูลูกมันวิ่ง
ทำไมอะ
มัน
หนี
มันกลัวมีนา เออ
เลย
มันกลัวมีนาตอนเนี้ย
อ๋อถึงว่า
มันไม่ได้กลัวลูกหมา มันกลัวแบบถ้าเกิดมันเข้าไปดูแล้วมีนามาอย่างงี้ไง
เลย ก็ปิดประตูแล้วอ่ะ
เออมันกลัวเมื่อคืนมันไม่กล้านอนในบ้านเลย
เลยมันเกรงใจมีนา
เออ เออ มันเกรงใจ มันกลัวเลยอ่ะ กลายเป็นกลัวเลยอ่ะ
ปกติมีเงินดุดุแต่ตอนนี้มีเงินกลัวมีนาไปแล้วนะจ๊ะทุกคน
กลัวเลย กลัวเข้าเส้นเลยอ่ะ ยอมนอนตากละอองฝนอ่ะเมื่อคืนเนี้ย ไม่เข้าบ้านอ่ะเอางี้ดีกว่า มีนาอยู่ในบ้านกูอยู่ข้างนอก